การถูกตราหน้าเพราะตายตามเบญจขันธ์ ถูกแล้วภิกขุ ถูกแล้วภิกขุ เธอเข้าใจเนื้อความแห่งคำที่เรากล่าวโดยย่อได้โดยพิสดารอย่างถูกต้องแล้ว ภิกขุ ถ้าบุคคลมีจิตเข้าไปมีอนุสัยในรูป เขาย่อมตายไปตามรูปนั้น ตายตามสิ่งใดไป เขาย่อมถูกตราหน้าเพราะสิ่งนั้น ภิกขุ ถ้าบุคคลมีจิตเข้าไปมีอนุสัยในเวทนา เขาย่อมตายไปตามเวทนานั้น ตายตามสิ่งใดไป เขาย่อมถูกตราหน้าเพราะสิ่งนั้น ภิกขุ ถ้าบุคคลมีจิตเข้าไปมีอนุสัยในสัญญา เขาย่อมตายไปตามสัญญานั้น ตายตามสิ่งใดไป เขาย่อมถูกตราหน้าเพราะสิ่งนั้น ภิกขุ ถ้าบุคคลมีจิตเข้าไปมีอนุสัยในสังขารทั้งหลาย เขาย่อมตายไปตามสังขารนั้น ตายตามสิ่งใดไป เขาย่อมถูกตราหน้าเพราะสิ่งนั้น ภิกขุ ถ้าบุคคลมีจิตเข้าไปมีอนุสัยในวิญญาณ เขาย่อมตายไปตามวิญญาณนั้น ตายตามสิ่งใดไป เขาย่อมถูกตราหน้าเพราะสิ่งนั้น ภิกขุ ถ้าบุคคลมีจิตไม่เข้าไปมีอนุสัยในรูป เขาย่อมไม่ตายไปตามรูปนั้น ไม่ตายตามสิ่งใดไป เขาย่อมไม่ถูกตราหน้าเพราะสิ่งนั้น ภิกขุ ถ้าบุคคลมีจิตไม่เข้าไปมีอนุสัยในเวทนา เขาย่อมไม่ตายไปตามเวทนานั้น ไม่ตายตามสิ่งใดไป เขาย่อมไม่ถูกตราหน้าเพราะสิ่งนั้น ภิกขุ ถ้าบุคคลมีจิตไม่เข้าไปมีอนุสัยในสัญญา เขาย่อมไม่ตายไปตามสัญญานั้น ไม่ตายตามสิ่งใดไป เขาย่อมไม่ถูกตราหน้าเพราะสิ่งนั้น ภิกขุ ถ้าบุคคลมีจิตไม่เข้าไปมีอนุสัยในสังขารทั้งหลาย เขาย่อมไม่ตายไปตามสังขารนั้น ไม่ตายตามสิ่งใดไป เขาย่อมไม่ถูกตราหน้าเพราะสิ่งนั้น ภิกขุ ถ้าบุคคลมีจิตไม่เข้าไปมีอนุสัยในวิญญาณ เขาย่อมไม่ตายไปตามวิญญาณนั้น ไม่ตายตามสิ่งใดไป เขาย่อมไม่ถูกตราหน้าเพราะสิ่งนั้น ภิกขุ เนื้อความแห่งภาษิตอันเรากล่าวแล้วโดยย่อนี้ ใครๆ พึงเห็นโดยพิสดารดังนี้เถิด